สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับ KruJane อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะคะ ข้อ 5 หน้า 29 นั่นเองนะคะ เราก็ยังอยู่กันเรื่องเดิมค่ะนักเรียน เรายังอยู่กันบทที่ 1 เนาะ เรื่องสถิติ แล้วก็เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องแผนภาพต้นใบนะคะ แผนภาพต้นใบครูเฉลยให้นักเรียนแบบฝึกหัดนักเรียนไปแล้ว 1 ข้อ นั่นก็คือข้อ 1 ใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้จะเป็นข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 แตกต่างจากข้อ 1 อย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ ครูมีโจทย์มาให้นักเรียน นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนนะคะ เขาบอกว่าจากการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ของคน 30 คนนะคะ ครั้งต่อนาทีเป็นดังนี้นะคะ เขาเก็บข้อมูลไว้2แบบนะคะ ก่อนออกกำลังกายและขณะออกกำลังกายไปแล้ว 5 นาที ซึ่งเขาจะเอาข้อมูล 2 แบบนี้มาเปรียบเทียบกันนักเรียนนะคะ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าข้อ 1ให้นักเรียนเขียนแผนภาพ คือเหมือนที่ครูบอกแหละว่าเราต้องเขียนแผนภาพเป็นอ่านแผนภาพได้ใช่ไหมข้อ 2 ข้อ 3 ให้นักเรียนอ่านแผนภาพแล้วไปตอบคำถามนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะ นักเรียนดูว่านักเรียนสแกนคร่าวๆก่อนว่า ข้อมูลก่อนออกกำลังกายค่ะ มันจะอยู่ในช่วงใดบ้าง นักเรียนช่วงใดของข้อมูลนักเรียนดูค่ะ มันจะเป็นช่วงครูจะแบ่งครูดูคร่าวๆแล้วมันจะมี 70 80 90 ถูกไหมคะ ทีนี้เราก็แบ่งเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 ก็ 70 ถึง 9 70 ถึง 79 ช่วงที่ 2 ก็ 80 ถึง 89 ช่วงที่ 3 ก็ 90 ถึง 99 นั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาเก็บข้อมูลกันเลยนะคะ ครูอ่านไปอย่างนี้นะคะ ข้อมูล 30 คน มันจะได้ดูง่ายเนาะ คนแรกนะคะ คนแรกนักเรียน คนแรกก็คือ 81 85 85 นะคะ อยู่ช่วงชั้นไหนใส่ช่วงชั้นนั้นเลย อยู่ช่วงชั้นไหนก็เอาข้อมูลไปใส่ช่วงชั้นนั้นนะคะ 78 84 81 82 75 80 87 นะคะ 80 แล้วก็ 87 ช่วงชั้นแรกเสร็จแล้วค่ะ เราเริ่มด้วยช่วงชั้นที่2 ช่วงที่2 ไม่ใช่ช่วงชั้นพูดผิดค่ะ เมื่อกี้เราอ่านเป็นแถวเนาะ แถวแรกเสร็จแล้ว แถวที่2ต่อเลย ครูก็เริ่มมึน แถวที่2เริ่มด้วย 90 นะคะ 86 77 79 82 81 81 82 84 86 84แถวที่2เสร็จแล้วต่อด้วยแถวที่3 79 75 89 78 89นะคะแล้วก็78นะคะต่อด้วย88 83 88แล้ว83นะคะแล้วก็85 78 84แล้วก็สุดท้ายก็คือ88 84แล้วก็88นะคะทีนี้เราเสร็จไปแล้วข้อมูลแบบแรกก็คือแบบก่อนออกกำลังกายนะคะทีนี้เราต้องมานับก่อนนักเรียนว่ามันได้30 Data เราครบ30ไหมเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29แล้วก็30นะคะครบนะคะนักเรียนทีนี้เราเสร็จไปแล้วข้อมูลชุดแรกนะคะทีนี้เรามาดูข้อมูลชุดที่2กันต่อเลยข้อมูลที่2ก็คือเขาบอกว่าขนาดออกกำลังกายไปแล้ว5นาทีจะมีดังนี้นะคะมาใส่กันเลย117 117 114 128 115 112 113 115 112แล้วก็113แล้วก็113อีกครั้งหนึ่งนะคะ130 115 127 115 127แถวแรกเสร็จแล้วนะคะแถวที่1เสร็จแล้วต่อด้วยแถวที่2เลยค่ะ117 116 117แล้วก็116นะคะ130ค่ะ111 123 111แล้วก็123นะคะ125 123 125 123ขณะที่ครูอ่านเนี่ยถ้านักเรียนทำไปพร้อมกันไล่เลยก็จะได้เขียนไปพร้อมครูเลยนะคะต่อด้วย118 118 130หรือทบทวนไปพร้อมๆกันได้นะคะต่อด้วย116นะคะ116แถวที่2เราเสร็จแล้วพอแถวที่2เราเสร็จแล้วเราต่อด้วยแถวที่3เลยค่ะแถวที่3ข้อมูลก็จะเริ่มจาก110เนาะ110แล้วก็110นะคะต่อด้วย127 122 127 122 113 110 113 110 119 119นะคะ119 113 120 120อยู่โทษทีค่ะอยู่ข้างล่างนักเรียนครูเริ่มตาลาย 120แล้วก็120เสร็จแล้ว3แถวข้อมูลของเราอะค่ะตรงช่วงข้างล่างมันก็ต้องได้เท่าไหร่คะนักเรียนมันก็ต้องเป็น30คนเช่นกันนะเรามานับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ครบก็คือ30คนเช่นกัน พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะครูก็ต้อง copy เหมือนเดิมเพื่อที่เราจะได้แบบไปดูง่ายอะค่ะนักเรียนเอาไปดูหน้านู้นไปเขียนแผนภูมินะคะ คัดลอกนะคะ โอเคแล้วก็มาเขียนแผนภูมิหน้านี้นะคะมาเขียนแผนภูมิหน้านี้นักเรียนจะได้ดูง่าย เราจะได้ดูกันง่ายๆนะคะ ช่วงที่1ช่วงที่2ช่วงที่3ทีนี้นักเรียนเวลาเราใส่เหมือนเดิมเลยที่ครูเคยบอกนักเรียนก็คือเราต้องใส่เรียงข้อมูลเป็นยังไงข้อมูลจากน้อย ไปมาก นะคะก็คือไปอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นะคะน้อยไปมากนะคะทีนี้ช่วงที่1ช่วง70นักเรียนได้อะไรบ้าง มันเริ่มด้วย75ถูกไหม75มีกี่ตัวคะ75มีกี่ตัว1 2 75มี2ตัวนักเรียนก็ใส่5 1นักเรียนมองชัดไหมสีนี้ เดี๋ยวนะครูเปลี่ยนสีให้มันเข้มๆหน่อยโอเค5 5ใช่ไหมคะมี2ตัว76ไม่มี77มี1ตัว78มี3ตัวนะคะก็1 2 3แล้วก็79มีกี่ตัวคะ79ก็มี2ตัวเหมือนกัน1 2ทีนี้ข้อมูลช่วงแรกเราอยู่ที่ แอบนับนิดนึง <laughs> เพื่อความชัวร์1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครบช่วงที่1ครบนะคะทีนี้เรามาช่วงที่2กันต่อนะคะช่วงที่2ก็80นะคะเริ่มด้วยมันมี80ด้วยถูกไหมคะนักเรียนนะนี่นักเรียนคือถ้านักเรียนติ๊กได้นักเรียนติ๊กเลยนะคะ80ก็คือ0 81มีกี่ตัวคะ81มี 1 2 3 4 81มี4ตัวนะคะนักเรียนได้เท่าครูไหม ก็มีเลข1 4ตัวนะ1 2 3 4แอบไม่ถนัดนะเขียนไว้อย่างเงี้ย82มีกี่ตัวคะ82มี2ตัวก็คือ1 2 82มี2ตัวต่อไป83มีกี่ตัวคะ83มี1ตัว ต่อไป84มีกี่ตัวคะ84มี4ตัว2 3 4เดี๋ยวนะคะมันติดไปครูอ่ะกลัวไม่พอแล้วครูก็มาเขียนติดดูสิ1อ่ะ4แล้ว84มี4ตัว85มี3ตัวนะคะ85มี3ตัว เดี๋ยวครูได้ขยับแน่เลยค่ะครูขยับหน่อยนิดนึงก่อนก็ได้ มันไม่พอค่ะนักเรียน มีความสดนะ <laughs> มีความเรียว นะคะ อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้อ่ะ นะคะก็จะได้85มีกี่ตัวนะ85มี3ตัว1 2 3 86มีกี่ตัวคะ86มี2ตัว1 2 86มี2ตัวแล้ว87มี1ตัว88มี2ตัวต่อด้วย89นี่นะคะ ครบ <laughs> ครบหรือเปล่าเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ครบค่ะนะคะครบนะทีนี้ช่วงสุดท้ายเป็นอะไรที่แบบว่าสบายเราสุดช่วงสุดท้ายมี1ก็แค่1นะคะทีนี้อะไรต่อเอ่ยทีนี้เรามาดู ช่วงข้อมูลในส่วนที่2นะคะส่วนที่2ก็คือ ข้อมูล ตรงนี้ นะคะ มาดู110นะ ฝั่งนี้เราจะเขียนง่าย110มีกี่ตัวคะ110มี3ตัวก็จะเป็น1 2 3เนาะ110มี3ตัว111มี1ตัว112มี1ตัว113มี4ตัวค่ะ4ไหมเอ่ย1 2 3แล้วก็4โอเคมี4ตัวค่ะ1 2 3 4เนาะทีนี้114มี1ตัว115 115มี2ตัวค่ะ 116 116มี2ตัวเช่นกัน117มี2ตัวค่ะ เนาะ118มี1ตัวแล้วก็119ก็มี1ตัวนะคะเรียบร้อยค่ะนักเรียน ต่อเลยนะคะต่อช่วงที่5ก็คือ120ถึง129นักเรียนดูตรงนี้ ครูลืมพูดนิดนึงตรงนี้มันเป็นหลัก10นะคะ หลัก10 7 8 9เห็นไหมคะ110 110 120 130อ่ะนะ ช่วงต่อไปก็จะเป็นเท่าไหร่คะ120เนาะ120เรามีกี่ตัว2ตัว โอเค121ไม่มี122 1ตัว123มี2ตัว124ไม่มี125มี1ตัวค่ะ127มี2ตัวค่ะ128มี1ตัวค่ะโอเค พอเราเรียงข้อมูลแล้วเราจะดูง่ายไงคะนะทีนี้ต่อด้วยช่วงสุดท้ายก็คือ130ถึง139เรามีแค่3ข้อมูลนะคะก็คือ130หมดเลยโอเคทีนี้ขอนับดูหน่อย <laughs> ว่ามันครบหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอเค เรียบร้อยค่ะนักเรียนเราเขียนแผนภูมิเสร็จแล้วนะคะแผนภูมิที่สวยแผนภูมิที่ไหนล่ะKruJaneแผนภาพค่ะเราเขียนแผนภาพเสร็จแล้วแผนภาพที่สวยงามของเรานะคะ ทีนี้ เราจะเอามันไปตอบคำถามค่ะนักเรียนนิดนึงเอามาใส่นิดนึงให้นักเรียนได้เห็นภาพเนาะ ตอบคำถามแล้วเราจะมาตอบคำถามค่ะตอบคำถาม ข้อ2เขาถามนักเรียนว่าอะไรนักเรียนข้อ2อ่ะโจทย์เขาถามว่า ขอไปดูโจทย์นิดนึงนะคะ ข้อ2โจทย์ก็ถามว่าลักษณะการกระจายตัวของข้อมูลเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบก่อนว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะว่าการกระจายข้อมูลเป็นยังไง เป็นยังไงคะนักเรียน ลักษณะ ทั้งสองชุด เราก็จะบอกว่าทั้งสองชุดเป็นยังไง แตกต่างกันเพราะมันกระจายอยู่ในช่วงที่แตกต่างกันนะคะเราตอบคำถามแรกก่อน ลักษณะการกระจายตัว ของข้อมูลทั้งสองชุดต่างกันนะคะ ตอบคำถามแรกก่อน ลักษณะการกระจายตัวของข้อมูล แตกต่างกัน แตกต่างกันนะคะเขาบอกว่าโดยที่แตกต่างกันยังไงนักเรียนข้อมูลที่แสดงอัตราการเต้นของหัวใจอะค่ะที่ออกกำลังกายไปแล้ว5นาทีจะกระจุกตัว ที่ออกกำลังกายแล้ว5นาทีจะไปกระจุกตัวอยู่ในช่วงเท่าไหร่นักเรียนดูอยู่ในช่วง110อะเยอะถูกไหมคะ110ถึง130ครั้งต่อนาทีเยอะในขณะที่อัตราการเต้นของหัวใจก่อนออกกำลังกายจะกระจุกตัวอยู่ที่70ถึง90ครั้งต่อนาทีเราก็ตอบลักษณะที่ครูพูดเนี่ยค่ะพอเราอ่านแล้วอ่ะเราก็สรุปได้ว่าแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงข้อมูลที่แสดงนักเรียนเขียนเลยข้อมูลที่แสดง ข้อมูล ที่แสดง อะไรคะแสดงอัตราการเต้นของหัวใจ การเต้น ของ หัวใจ นะคะ ขณะออกกำลังกายขณะออกกำลังกายไปแล้ว5นาที กระจุกตัวอยู่ที่ เท่าไหร่คะ อยู่ที่ช่วง100เท่าไหร่เมื่อกี้เราทำกัน110ใช่ไหมคะช่วงอยู่ที่ช่วง110 110ถึง130 110ถึง130ก็คือช่วงนี้นั่นเองนักเรียน110ถึง130อะไรครั้ง ต่อ นาที นะคะในขณะที่ครูจะเขียนพอไหมเนี่ยในขณะที่ นะคะ ในขณะ ที่อะไรในขณะที่อัตราการเต้นของหัวใจ ก่อนออกกำลังกายในขณะที่อัตราการเต้นของหัวใจ ของหัวใจอะไรเมื่อกี้ ก่อนออกกำลังกายก่อนออกกำลังกาย ครูเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะต่อตรงนี้นักเรียน ก่อน ออกกำลังกาย กระจุกตัวอยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่คะอยู่ที่ช่วงเท่าไหร่เอ่ย70ถึง 70ถึง90ครั้ง ต่อ นาที ต่อนาทีนะโอเค เฮ้ยมันไม่พอนักเรียน <laughs> เดี๋ยวนะคะนาทีโอเค นะคะ ข้อ1 <laughs> ไม่ใช่ข้อ1สิข้อ2ตอบคำถามเสร็จแล้วทีนี้ข้อ2ต่อด้วยข้อ3ข้อ3ครูแอบกระเถิบดีกว่าครูดูแล้วว่ามันจะ กลัวมันจะไม่พอ ข้อ3เขาให้นักเรียนสรุปข้อมูลจากแผนภาพที่นักเรียนอ่านได้อะนักเรียนสามารถสรุปข้อมูลออกเป็นยังไงได้บ้างอ่ะนักเรียนลองตอบคำถามในใจก่อนนะคะส่วนเป็นครูครูจะบอกว่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้นขณะออกกำลังกายไปแล้ว5นาทีถูกต้องไหมคะอันที่1นะคะ ตอบเลยว่า อัตรา การเต้น ของหัวใจ เป็นยังไงสูงขึ้น เมื่ออะไรคะ ขณะ ใช้ขณะก็ได้ขณะ เขามีอยู่แล้วข้างบนนะคะขณะ ออก กำลัง กาย ไปแล้ว เท่าไหร่เอ่ย ไปแล้ว5นาที เสร็จแล้วข้อมูลที่1สรุปข้อมูลที่2เราบอกว่าเราก็จะพูดว่าประมาณว่าจากกลุ่มตัวอย่าง30เราอ้างหน่อยจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน30คนขณะออกกำลังกายไปแล้ว5นาทีคนส่วนใหญ่จะมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในช่วง เท่าไหร่คะ110ถึง119ครั้ง110ถึง119ครั้งต่อนาทีนะคะ จากอะไรนะคะเมื่อกี้จากกลุ่ม นะคะ จากกลุ่มตัวอย่าง จากกลุ่มตัวอย่างจำนวน30คน เป็นยังไง ขณะออกกำลังกายไปแล้ว5นาที ขณะออกกำลังกายไป5นาทีคนส่วนใหญ่นักเรียนใช้คำว่าคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่เป็นยังไงคะจะมีอัตราการเต้นของหัวใจ ของหัวใจเป็นยังไง อยู่ในช่วงอะไร อยู่ในช่วงเท่าไหร่คะ 110 ถึง 119 ครั้ง อุ้ยรอเรือครูทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ครูก็ซีเรียสกับการเขียนจริงๆ ครั้งต่อ นาที โอเค เราสรุปข้อมูลเสร็จแล้วค่ะนักเรียนเนาะเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะจบกันเรื่องแผนภาพต้นใบแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วลองตรวจดูเนาะว่าเราเช็ครีเช็คความเข้าใจของเราอะนะคะ ว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดอะเราเข้าใจไหม เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเราจะขึ้น histogram กันนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดข้อไหนนักเรียนรอติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ